ี่น้องสองไอ้น้องพวกขากามาดินเนอร์ดินเนอร์สองพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อนวะโอ้ยที่เปลี่ยนบรรยากาศนี่บเแม่ตั้งใจเลยพี่น้องคือมันเลยมาแล้วเลยมาแล้วก็เลยจัด้กถ้าขับรถกับขับรถไปไกลอีกก็ต้อนตอนนี้ว่าก็ลงมาโดดกินข้างถนนเลยพี่น้องเดินนั่งนั่งเครื่องบินมาจาก USA โอเคกะหวนคืนอดีตน้องพี่นเน<อ>าะจังได้หววคืนอดีต<อ>นี่พี่น้องอันนี้ผัดไทยพี่น้องบอตเตียงคำบเคยกินผัดไทยอันนั้นทอดหอยมันวะหอยทอดหอยทอดหอยทอดอหอยทอดแล้วก็ผัดไทยน้องพี่น้องเฮากับบเคยกินนะพี่น้องอันนี้จะมีทั้ง<อ>พักมีพักม,มีอย่างนี้เดี๋ยวลองชิมบะลองชิม ชิมดูเบิง่งพี่ชูชัดปรุงใส่ทุกอย่างที่มีวะเออได้เดี <laughs> ย๋ยวนี้ขอขออนุญาตเอาใบหน้ารอๆให้พี่น้องได้เบิง่ง <laughs> อ่านี่สองใี่น้องเอาเด้อขออนุญาตเด้อโอ้ยเอาตอนเอาตอนกินจะลอสุภาพนะยพี่น้องเดี๋ยวเอามาะเทียมข้ามมากเทียมข้ามกินข้ามหญ่อยู่ละมา เดี๋ยวจะมีใบบกน้เนาะใบบกนี่แกฉีดแกฉีดเอาเดี๋ยวซิมซิมก่อนโอ้พักไทยจะเป็นมืิเนาะ เส้นเนอะผัดใส่กับไข่เยอ,อะอาหารแบบง่ายแยบแรงก็ต้องอยังหลดอกนน้นอกินเยอะก็อยู่ยาก แบบบรรยากาศทางกมยน,น้ยนนองรถนนะ้นองรถผ่านบนธรรมดาเลยใต้สะพานเลยน่ักาอย่ารักา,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 าแล้วก็หลังหลังคาคุ้มคู้มัวัว เดี่ยวกัเองครับตลายโคตรดุ ไปแน้วประหยัดประหยัดแล้วอิ่มท้องคือปากซคือปากอีกยินบอกของนี้มาละอย่างเนี้ยมือเนี้ยเลยจะไปได้ดีแหมต้องสงวนณค่าที่แด้บอกแหมกินเชือกไายครับฉีดแนมหนาเม้าหน้าเตียงห้องเราจะได้บอกว่าหลายเม้า แต่แบบก็ต้องได้ศ yup, e ึกษาพี่น้องดูดพิสแนทพิสแน่ก็ตองทนเอาแต่ว่าซีเนตได้ทางซ้องเสียงค้ำนี่เปิดพวงพี่น้องให้ซีเนตได้แต่อย่าด่าเออด่าเนี่ยคือว่าอย่างน้อยใจนะยังไงสิผมมีกำลังใจให้คลิปให้พี่เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งด้วยกันมึงดูใจก็คนละประเด็นแล้ละม้วนสุดได้ม้วนทรกอย่างม้วนต่างการทุกเชื่อกระโแรง ก็จ pues ังไม่หนีกันเหรอกว่าเดบ่อเด็มากินแบบนี้ได้เดี๋ยวแต่ได้กินแบบนี้เนาะแต่เหมือนแบบว่าต้องยอมรับสถานการณ์แล้วก็ยิมรับมันแน่นใช่แน่นถือวิกิ่งเป็นโอกาสโอกาสที่จะได้มานั่งประสิมันกับผมก็มีด้วยกันครับเราเมื่เกี้ผมด้ขอมาตะกานอย่างมากการได้ได้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้เขียงข้ามครับดีมาก

โดยเขึ้ะที่หางจังเด็กินก่างห้อก็บดิบครั้งแรกพี่น้องที่บ่อเซ็นคับได้มานั่งกินพัพไทยเนาะโดยเฉพาะแม่มานั่งกินกรับกูใหญ่ใจดีปันนี้เป็นเจ้าภาพพิงพี่น้องเลี้ยงพัพไทยจึงมาเป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญปาก

กินอิ่มแล้วยังติดไหมติดมือเมื่ออีกบดน,นี้เอาพัดหอยหอยออันนี้ทอดหอยอันนี้ผัไได <c oughs> ไทยพ <c oughs> ี่ชุทัศน์บะได้บะได้กินได้เมื่อกีนน้นี้ต้องเอาผัดไทยโอ้สุดยอดนี่เป็นร้านร้านที่ร้านริมทางเลยเออมีรถรับส่งอีก <c oughs> โอ้แซ่หลายมาจากประเทศลาวมาชิม ผัดไทยครั้งแรกรแซ่บหลายแซ่บหลายลแซ่แบหลายแต่ว่าเป็นอาหารข้างทางที่แซ่บพี่น้องอยู่ฝั่งไทยนี่ถือว่าอาหารข้างทางขึ้นซื่อ <c oughs> ในเอเชียเลยเนอะคือประเทศไทยพี่น้องเลย <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมรถรับส่งมีรถรับส่งนี <c oughs> องอ่พี่น้องคือเข้าไปประเทศใดก็ตามเนาะถ้าว่ามี ผู้ที่ให้โอ,อกาสเฮาคือเบอรซิก่ะชิ่งที่พ่อจะทำสร้อยได้สร้อยได้ก็คือโ,โคษนาไปซินิมอนเรสซิเดนต์โร,รงแรมซินิมอนเรสซิเดนต์ไม่ใช่ยูเทิร์นกลับไปแล้วก็โอเคพี่แท็กซี่เพืกก่อับมากินข้าวมาทานข้าวเย็น สิ่งที่เราตอบแทนได้ก็คือโฆษณาพี่น้องเลยสถานที่บริการให้กรับประเทศนั้นๆอย่างให้ทุกคนสนอดีอตอบแทนได้ซ้ำได้บาเตียงครัจะตอบแทนนาะพี่น้องเนาะก็คือโฆษณาอยู่ฝั่งไทยถึงว่าคนเบิ่งจะน้อยบลายปันได้ก็เออันนั้นเดี๋ยวเพิ่อนถาม ถึงว่าคนเบิ้งจะน้อยเป็นห่างเสียงหรือว่าเป็นกระบอกเสียงน้อยๆก็การยินดีพี่น้องการยินดีคือการ้ม<ฮ>ื้อน,นี้มื้อน,นี้จากจากที่เพิ่นเดินแต่ในห้างมาเลาะเบิ่งข้างถนนลงเบิ่งเนาะหวนคืนอดีต บอกคิดบอคิดฮอบสมัยเป็นคู่อยู่พี่บอพี่ <laughs> ลืมแล้วลืมแล้วนะลายเปรละม่ไม่ลืมหรอกอดีตคนขูดเกินหรือเกินอ่าเป็นถึืองอดีตสู้เป็นคนที่สู้สซนมากมากกว่าจะมาถึงจุดนี้คนคนนี้ไม่ธรรมดาสู้ชีวิตมากไปเดี๋ยวนั่งแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ นั่งแท็กซี่นั่งนำกันนั่งนำกันไปนั่งแท็กซี่กลับนี่แหละสตอรสี่สองนี่แหละเลยเนี่นั่งแท็กซี่กลับเลยไม่ยากว่สบายเนาะอ่ากินข้าวแล้วก็มีรถรับส่งมีรถรับส่งพร้อมถึงหน้าประตูเลยบรรยากาศ ในยามราตรีี่พี่น้องบรรยากาศอยู่เมืองอยู่กรุงเทพมหานครกัสะดวกสบายเนาะไปใส่ไปใส่กัขอเพียงแต่มีตังค์แน่นยนึ่งเรียกเวิร์ฟไปหนึ่งถ้ามาไปไกลๆแน,ใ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 น่หลายๆคนแน่กัหลายร้อยอยู่ <c oughs> ก็ดีก็ดีกัความสะดวกสบายกัใครกวย่าง ยอ,ดดยอยู่บ้านเท่านี้โอ้ยสิไปใส่ก็สิบกิโลสั้นย่างสงองชั่วโมงโบมีดอบริการให้อยู่เขตผู้ผาป่าไม้เนาะอยู่ภูเขา<โด>เรา,เา,ากดเท่ <c oughs> พี่ชายเขาเข้าเลย <c oughs> เลตรงนี้เ,เ,นเรียบร้อยเลยวะ ป็นเดียวรอพี่น้องสีสันสออน้องเขาคือกันบ้คือทวินแต่ว่าเอ้ยเหมือนแฝดไปเลยน้องเสือมันโดยบเอซิเดนต์บตั้งใจซื้อมาให้น้องซายนะแต่ว่าตัวนี้นี่ทึกใจแห้งก็มูเลยตัวนี้นี่ถ้าว่านุ่งดูกอย่าสุว่าเด้อ แปดแล้วบาย okay, okay, right, right, okay. พี่น้องออกไปเต็กยิโอเคฝากมาไว้น้องเต็คยิวเต็กยิวละลายกดไนกดไนซียูบายพี่น้องนี่พี่สุทเพิ่นซื้อมาฝากน้องอน้นเติมอีกเดี๋ยวเรจะไปกินข้าวกันต่อให้น้องอ้นกินข้าวกินข้าวต่อเนาะซื้อของมาฝาก phi sự thật rộng mạnh ờ, thì chạy đi thì xuất là vì nó cọc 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 hello bờ này nó โอ้นไปทางใดคือเงียบแทะมาอยู่ห้องลาน้อยบ่เนอ้าวอยู่พี่ไม่ลืมซื้อนมองไอ้น้ำเอา้ากระบบบริอาจเนาะอันนี้<ด>ของพี่สุทัศน์ซื้อมาให้อะไร อย่างเมื่อห้อีกลำกินก็เมดแล้วนี่นะอันนั้นอันนี้เมีนทอดหอยทอดอ,อ,อาหารอาหานข้างทางอาหารข้างทาง,อาาาง,ทางพอดีพากันไปกินไปกินอาหารข้างทางว่าจะไปพัตตะคานลูรูว่าสุดท้ายแล้ว <c oughs> เลยเลยลองลองชิมมุ้งแม,ม่ข้าบโบกินวันนี้กับโบได้นะอันนี้ อืผัดไทยค่อยละกินผัดไทยเมื่อกี้กัดไทยเอาของกินที่เอฟซีคนซื้อมาให้มาสูกินอีกของอาซีมามหายก็ลุงเลยแม่นไะเพ่นไปใส่แล้วอ้าวกลับเป็นล้นอเออพ่นบ่ไดัถามเสื้อบอพ่นมาเอาเสื้อพ่นมาเอาเสื้อ อ๋อบูสันนะอันนี้แม่อีหยังฝากแพยมให้บ่เออหอยซอฝากแพยมให้ไอ้นี่ให้สองตโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อบ่ได้ถามซื้อเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกบอกว่าเพิ่นซื้อหยังนี้แต่ว่าืเอบ่ได้เดี๋ยวถามสาจ้อยซื้ออือเพิ่นมาเพิ่นมาพร้อมสายจ้อยปอใส่มือในสนามกลับบ้านนี่อือ โ okay, อเคอ้าขอบพระคุณหลายๆเนาะขอบคุณขอบคุณเพ่อหลายๆ,ๆ <c oughs> อา้อาวอา้าวน้องน้ำกับมาพีน้องน้ำกับมาพีในายามราตรีนี้น้องน้ำสินอนอาบวะไอ้ได้บ้านอนอาบเลยนะบ้ <c oughs> าน้ำมือก็กิน,กนข้าวอยู่อยู่ร่มไง นี่ห้องล่าน้อยพี่น้องอะเดี๋ยวพวกเฮาขอตัวล้ำลาพี่น้องเพียงสมนึกก่อนเดอ้อค่ำคืนนี้ลาตีสวัสดิ์ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปหรือว่าเรื่องราวของครอบครัวพวกเราเนาะสําหรับพี่นิมานีบาเตียงพร้อมด้วยล้าน้อยแล้วก็น,ออน้องโอนขอลาไปก่อนขอขอบพระคุณ